สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ ตีห้าครับ เช้าวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็มาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านครับที่ถามมาว่าเดือนเมษายนนี้นี่ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพเท่าไหร่ เพิ่มไหม รับวันที่เท่าไหร่ คำตอบครับ ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพ เท่าเดิมทุกประการครับเพราะว่า ยังไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุรับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เหมือนเดิมอัตราเดิมทุกประการ ทีนี้รับวันที่เท่าไหร่รับวันไหน คำตอบครับก็คือรับวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ โดยปกติการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเขาจะจ่ายทุกวันที่สิบของเดือนแต่ถ้าวันที่สิบเดือนใด ตรงกับวันหยุดก็จะมีการเลื่อนเข้ามา จ่ายวันทำการก่อนวันที่สิบ ซึ่งเดือนเมษายนนี้วันทำการก่อนวันที่สิบก็คือก็คือวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สรุปผู้สูงอายุ รับเบี้ยยังชีพวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ของเดือนเมษายน แล้วก็รับอัตราเดิมครับ สวัสดีครับ